มามีจูน
พาเที่ยว
สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้ EP นี้นะคะ Mommy June พาเที่ยว Mommy June วันนี้จะพาไปเที่ยวไหนล่ะคะ ค่ะเดี๋ยวเราตามไปดูกันเลยนะคะไม่ไกลไม่ไกลค่ะมาเลยค่ะไปค่ะตามไปชมกันเลยค่ะห้องนี้นะคะ ห้องหุ่นแต่ว่าพวกเรา เรียกมันว่าห้องสานฝันวัยเด็กของสามีดิฉันเองค่ะ ตามเข้าไปดูกันเลยค่ะว่ามันมีอะไรบ้างนะคะห้องเนี้ย นี่ค่ะ มาต้อนรับเราเลยค่ะ น้องตัวแรก ค่ะมาเลยค่ะมาชมกันในโซนต่อไปนะคะโซนนี้นะคะ เราจะแบ่งกันเป็น3ชั้นค่ะ ชั้นบนนะคะจะมาจากเรื่องStar Wars ค่ะ จะเห็นนะคะเนี่ยค่ะจะมีลายเป็นหุ่นยนต์แล้วก็มีไปถึงหน้าคนเลยค่ะที่น่ากลัวน่ากลัวเหมือนผีอะค่ะ ค่ะแล้วในส่วนของชั้นที่2ก็เช่นกันค่ะก็จะมาจากลาย movie นะคะ ชั้นบนกับชั้นกลางเนี่ยจะเป็นลาย movie ค่ะ จะเห็นนะคะ ก็จะมาจากเรื่องต่างๆค่ะจะมี Batman Spider-Man Avengers หรือแม้แต่ Wolverine ค่ะ แล้วก็ชั้นล่างนะคะ จะเป็น แนว comics ค่ะก็คือคุณจะสังเกตนะคะว่างานปั้นแต่ละตัวจะเป็นน่าจะเป็นออกแนวการ์ตูนการ์ตูนทั้งหมดเลยค่ะ ค่ะ ค่ะเราจะมาดูในส่วนของตัวงานปั้นตัวแรกนะคะที่ภูมิใจนำเสนอมากเลยค่ะเพราะว่าค่ะงานเขาละเอียดที่สุดเลยค่ะงานปั้นอันเนี้ยแต่แตะไปดูที่ผิวหนังหน้าของเขานะคะเนี่ยมันจะเหมือนเป็น เหงื่อแล้วก็เป็นเหนียวเหนียวเหมือนเป็นเหงื่อจริงๆเลยค่ะแล้วก็ดูงานเขานะคะขนแต่ละเส้นเนี่ยค่ะ โอ้โหรอยตีนกา หนวดเคราเนี่ยโหเหมือนมากๆค่ะผิวหนังเขานะคะดูแล้วหรือแม้กระทั่งจะเป็นรอยที่เขาโดนทำร้ายค่ะรอยกระสุนโหแบบเนียนสุดๆเลยค่ะ งานพวกนี้นะคะเนี่ยค่ะสามีดิฉันค่ะเขาบอกว่ามันเป็นงาน pre-order นะคะออเดอร์เป็นปีค่ะสั่งแล้วเขาถึงจะทำค่ะ made to order ค่ะมันทรงคุณค่ามากเลยนะคะ โอเคค่ะมาในตัวต่อไปนะคะนี่ค่ะมาจากเรื่อง Avengers ค่ะเนี่ยนะคะสามีดิฉันค่ะวันดีคืนดีเขาก็จะต้องมาสางผมค่ะสางผมให้เนี่ยค่ะผมดิฉันเขายังไม่เคยสางเลยนะคะแต่เขามาสางผมให้เจ้าตัวเนี้ยค่ะตลกมากเลยนะคะมันจะมีหวีสำหรับสางผมโดยเฉพาะด้วยนะคะค่ะโอเคค่ะมันเป็นในส่วนของ comics นะคะ comics ก็คือหน้าเขาจะเป็นแนวการ์ตูนค่ะเนี่ยค่ะหมดเลยค่ะจะมีเนี่ยค่ะ Spider-Man มี อะไรนะมาจากAvengers มาจาก Spider-Man มาจาก Iron Man ก็มีนะคะตัวนี้น่ากลัวค่ะไม่อยากเข้าใกล้ค่ะยีฟันใส่ด้วยค่ะ เนี่ยค่ะ เนี่ยค่ะ ตัวเนี้ยค่ะ ยีฟันใส่ดิฉันเลยค่ะ มาดูตอนกลางคืนนี่ก็มีกิ้งป่าราบเหมือนกันนะคะเนี่ย แล้วก็นี่ค่ะลุงมาจาก MIB นะคะ นี่ค่ะ อยากจะนำเสนอค่ะ ลุงคนนี้เปิดหน้าดูได้ด้วยนะคะ โอ้โห มันมีกลไกอยู่ในนี้ด้วยค่ะ เป็นเอเลี่ยนเหรอคะ เนี่ยค่ะ โอ้โห ว้าวมากค่ะ เนี่ยค่ะ มันจะเป็น detail ของงานปั้น ซึ่งเรา pre-order มานะคะ เขาก็จะมีความละเอียดตรงนั้นตรงนี้มุ้งมิ้งมุ้งมิ้งสองตัวนี้ก็คือจะมาจากเรื่อง Underworld ค่ะ Evolution น่ากลัวมากๆค่ะมันแยกเขี้ยวใส่เรา Oh my god และอันต่อไปค่ะ แนวสยองขวัญกันไปเลยค่ะ Fridays the 13 ค่ะ The final chapter and และก็ต่อไปนะคะ เป็นเรื่อง A Nightmare ในมุมนี้นะคะ จะเป็นเขาเรียกว่าอะไรล่ะคะ สัดส่วน1ต่อ3ค่ะ ตัวจะเล็กลงมาจากงานปั้นทางฝั่งนู้นนะคะ เกือบทั้งหมดจะมาจากค่าย Cinema Quest ค่ะ ก็เป็นงาน pre-order เช่นกันนะคะ ค่ะนำเสนอตัวนี้กันเลยค่ะ เอเลียนค่ะ ตัวนี้ค่ะแอบบอกนะคะสามีดิฉันบอกว่ามันแพงมากเลยค่ะว่ามันหายาก อย่าให้เผลอนะคะหิ้วไปขายค่ะ นี่ค่ะ มาดูนะคะเนี่ย งานก็จะละเอียดอย่างนี้ค่ะ เวลามันมานะคะ มันจะมาประมาณแบบ แล้วแต่บางตัวก็จะมา 3 ชิ้น 4 ชิ้น 10 ชิ้นก็มีค่ะ เนี่ยค่ะ เกือบทั้งหมดค่ะดิฉันเป็นคนต่อนะคะเนี่ย ค่ะ ตัวต่อไปค่ะ Proud to present เหมือนกันค่ะ ตัวนี้นะคะ ทุกคนถ้าเคยดูเรื่อง Avengers ต้องรู้จักค่ะ เขาเองค่ะ Thanos ค่ะ ตัวนี้นะคะเป็นงาน pre-order แล้วก็นานพอสมควรเลยค่ะ เพราะว่าฉันก็เพิ่งเห็นค่ะ เพราะมันเหมือนจะเพิ่งมา แล้วก็ตัวนี้นะคะจะเป็น half size ค่ะ โห นี่ขนาดแค่ half นะเนี่ย ดูสิ อันนี้นะคะโซน Iron Man ค่ะเนี่ยสี่ตัวนี้เขาก็จะทำท่าต่างๆนะคะ ก็โซนนี้จะเป็น Iron Man ที่เขาทำท่าไม่เหมือนกัน เป็นสัดส่วน1ต่อ2ค่ะ ที่ pre-order มาจากค่าย IA นะคะ หรือว่า Imaginarium Art ค่ะ ค่ะ โซนนี้ค่ะ เราก็ยังไม่ไปจากเรื่อง Iron Man นะคะ ตัวนี้ค่ะ ใหญ่ๆ บึกบึนเนี่ยค่ะ Iron Man ตัวแรกนะคะ1ต่อ1ค่ะ ดูแล้วจะ2เมตรกว่านะคะ เพราะว่าสูงมากๆค่ะ แล้วจริงๆเนี่ยค่ะ ตัวจริงของเขานะจะสวยมากค่ะ งานเขาจะแบบดูแบบเงา แล้วก็มีระบบไฟตอนกลางคืนด้วยนะคะ ถ้ามาดูตอนกลางคืนเนี่ย สามารถต่อไฟให้มันเป็นแบบมีแสงออกมาได้นะคะ ค่ายนี้ค่ะมาจาก Queen Studio นะคะ นี่ค่ะ มาที่ไฮไลท์ของห้องนี้นะคะ Darth Vader ค่ะ มาจากเรื่อง Star Wars ค่ะ เขาเป็นตัวเอกของ หรือว่าตัวเด่นของเรื่องนี้นะคะ ดูสิคะดิฉันจะให้เทียบสัดส่วนนะคะ ดิฉันยืนค่ะ ดิฉันสูงประมาณ 158 ค่ะ ดูสิคะ คุณ แล้วคุณคิดว่าเจ้าตัว Darth Vader ตัวนี้เขาสูงเท่าไหร่คะ แล้วเวลาประกอบเนี่ยมันยากเย็นแสนเข็ญขนาดไหนคะ นี่นะคะแต่ละชิ้นนะคะ ผ้าคลุมเนี่ยค่ะ ก็ต้องขึ้นไปสวมให้เขานะคะ แม้กระทั่งหมวก แม้กระทั่งเข็มขัด สามีดิฉันมีความพยายามสุดๆค่ะ แต่งตัวให้หุ่นยนต์ค่ะ สุดยอดมากค่ะ ค่ะ มาในโซนต่อไปนะคะ โซนนี้เรียกว่า Lego Town ค่ะ นี่เลยค่ะ สีเทาเนี่ยค่ะ อันเนี้ยมันก็จะเป็นจริงๆตอนต่อตอนแรกมันก็จะเป็นเฉพาะตัวของมันแค่นี้เลยค่ะ อาคารนี้ อันนี้ก็เช่นกันค่ะ เขียวๆนี่ก็คือจะเป็นอาคารนี้นะคะ แล้วเราอะมาคิดเองแล้วก็ประกอบเองค่ะ ว่าเราอยากจะเอาอันนั้นมาไว้ตรงไหน อันนี้มาไว้ตรงนั้น อันนั้นมาไว้ตรงนี้ แล้วก็ประกอบเป็นถนน มันจะมีเพลทที่เป็นถนนมาให้ แล้วก็เป็นรถ เป็นคน เป็นอะไรที่เราสามารถเอามาวางเพิ่มเติมข้างหน้าบ้านได้ค่ะ อย่างเช่นในเมืองนี้นะคะ ตอนที่ดิฉันประกอบกันกับสามีดิฉันนะคะ แล้วก็โอเคค่ะ เราก็คิดกันว่าในโซนนี้ก็จะเป็นตึก ซึ่งไม่ได้ดูสูงมากค่ะ แล้วก็เป็นแคบๆ เพราะว่าฝั่งนี้เราจะเหลือพื้นที่ที่ทำน้อยนะคะ แล้วก็บ้านต้นไม้อันนี้ค่ะ ก็จะมาอยู่ในมุมนี้ เพราะว่ามันจะดูไม่ค่อยเข้ากับตึกรามบ้านช่องสักเท่าไหร่เลย ให้มันออกมาไกลเมืองนิดนึงนะคะ แล้วก็เนี่ยค่ะ อย่างเช่นโซนตรงกลางอันนี้นะคะ ก็จะประมาณคล้ายๆเหมือนกับเป็นร้านค้าเล็กๆ น่ารักน่ารักที่มาประกอบกันใน 4 ส่วนนะคะ อันนี้ที่เห็นค่ะ แล้วก็ต่อแต่ละชิ้นส่วนหรือว่าแต่ละอาคารที่ต่อเนี่ยจะมีส่วนประกอบหรือชิ้นส่วนเนี่ยประมาณที่ดิฉันต่อเนี่ยประมาณ 1,000 ถึง 3,000 ชิ้นนะคะ จะประมาณนี้เลยค่ะ ค่ะ เริ่มต่อไปนะคะ นี่ค่ะ ใน Lego Town ก็จะมี เรามีชิงช้าสวรรค์มาละ Roller coaster มาละอันนี้ก็จะเป็นม้าหมุนค่ะนี่ค่ะ เราหมุนมันก็จะไปของมันอย่างนี้นะคะ เนี่ยค่ะ น่ารักมุ้งมิ้งมุ้งมิ้งมุ้งมิ้งอย่างนี้เลยค่ะ แต่อย่างนี้ค่ะ หมุนไปทางไหนนะ เนี่ยค่ะ โอ้โห เนี่ยค่ะ กลไกของเลโก้นี่เขาคิดมาได้สุดยอดจริงๆค่ะคนคิดต้อง ชื่นชมเขานะคะ นี่ค่ะเซต Star Wars ค่ะ แต่ละเซตเนี่ยนะคะ เดี๋ยวฉันก็ใช้เวลาต่อพอสมควรเลยค่ะ อย่างเช่นอันนี้นะคะสามีเดี๋ยวฉันเรียกว่าลูกชิ้นค่ะ ไอ้ลูกชิ้นอันนี้นะคะโหชิ้นส่วนนะหลายพันชิ้นนะคะ แล้วคุณคิดดูนะคะกว่าจะเสร็จเนี่ยก็ถ้าจำไม่ผิดก็ใช้เวลาประมาณน่าจะ เกือบ2 อาทิตย์ได้นะคะ นี่แล้วค่ะแล้วก็อันต่อมาก็เป็น Millennium Falcon ค่ะ นี่ค่ะ อันนี้รู้สึกน่าจะเป็นตัวที่ชิ้นส่วนเยอะที่สุดของ Star Wars เลยนะคะ ค่ะ แล้วก็อันนี้ค่ะอะไรนะคะ Executor Superstar Destroyer โอ้มันคือยานอวกาศนั่นเองค่ะ โอ้โหนี่นะคะ โอ้โหค่ะคุณผู้ชมในโซนนี้นะคะ วันนี้จะนำเสนอเป็นTransformer ค่ะ จะเป็นหุ่นงานปั้นเหมือนกันนะคะแต่ว่าแตกต่างกับออกไปจาก เมื่อตะกี้นี้ที่เราดูนะคะเพราะว่า งานปั้นแต่ละชิ้นงานเนี่ยอันเนี้ยมันจะมาเป็นชิ้นเล็กๆชิ้นเล็กชิ้นน้อยตัวหนึ่งเนี่ยก็จะมีประมาณสัก20 กว่าชิ้นได้นะคะที่ดิฉันประกอบขึ้นมา ลักษณะเด่นของหุ่นแต่ละตัวเนี้ย มันจะมีชิ้นส่วนที่เป็นอะไหล่นะคะอย่างเช่นตัวนี้ชิ้นส่วนที่เป็นอะไหล่ของเขา เนี่ยค่ะคุณสามารถจะเปลี่ยนแขนเปลี่ยนท่าทางลักษณะหรือจะเปลี่ยนอาวุธของเขาก็ได้ค่ะ แล้วก็จะมีตัวคล้ายๆเป็นสัตว์ประหลาดหรือไดโนเสาร์หรือมังกรนี่แหละค่ะ
กิมล็อก
แล้วก็มาจากทั้งหมดเนี่ยนะคะ ตรงนี้จะมาจากค่าย Prime One ค่ะ ค่ะแล้วในโซนสุดท้ายนะคะที่ดิฉันจะพามาชมก็คือจะเป็นเขาเรียกว่าหุ่นเหล็กค่ะ อันเนี้ยมันก็จะแตกต่างกับงานปั้นนะคะเพราะงานปั้นเนี่ยแต่ละตัวแต่ละชิ้นงานเนี่ยเขาจะทำจำนวนจำกัดค่ะ แต่อันเนี้ยก็เหมือนเป็นของเล่นชิ้นหนึ่งที่อาจจะมีหลายๆตัวเยอะๆแล้วก็มาเป็นคอลเลกชัน ว่าโอเคคอลเลกชันนี้มี10ตัวคอลเลกชันนี้มี5ตัวแล้วก็สามีดิฉันนะคะเขา pre-order มาจาก ร้านชื่อตาปิงทอยค่ะตามกันไปได้เลยนะคะถ้าใครเป็นแฟนหุ่นเหล็กค่ะ ก็ตู้ที่2ก็จะเป็นหุ่นเหล็กตัวเล็กๆเหมือนกันแล้วก็ด้านบนก็จะเป็น เครื่องบินค่ะ ใครมีอะไรสงสัยหรือว่าอยากทราบว่าชิ้นงานไหนเรา pre-order มาจากไหนนะคะ inbox ถามมาได้เลยนะคะ ค่ะ เรายินดีตอบนะคะ หรือว่าใครอยากจะมาเยี่ยมชมห้องนี้นะคะ ก็ แจ้งมาได้เลยนะคะ ค่ะสำหรับใน EP ต่อไปนะคะค่ะ จะพบกับพวกเราได้ใน Mommy June Pa Tiew คริสต์มาส in London นะคะ โอเคค่ะ บ๊ายบาย